สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊นุ๊กบาลมีมหาเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 เลขรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 เจ๊นุ๊กบาลมีมหาเฮงได้ให้เลข 394 จับเลขคู่ได้ 39 49 และ 43 ครับ ใครชอบเลขไหนตามได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขเล่นกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ